ตักไอ้ปิดนี่ไว้บ่ให้น้ำมานี่ กั้นไว้บ่ให้น้ำมานี่ ได้อยู่
โอ้แข็งแห้ง ใช่เขาสิขุดลึกบ่ครับ
ก็ลึกเติบอยู่
อ๋อ โอ้แห้งเร็วแล้วแห้งเร็วขนาด แต่ว่าผมว่าปลามไหลไปเบิดได้ครับเนาะ
เออก็ไหลไปแน่อยู่แน่นั่นแหละ
ให้มันไปหน่อย
เรียบร้อยดีนี่
เออ
ทำพันทำพัน
โอ้ยคันแม่นสูบกับมือหนึ่งคือหนึ่งกับบ่แห้งเด้อ
โอ้ยมันเจริวได้หนี
แมน
จนดอดจ้องง่วยนะจ้องบะ ดูตรงตรงไอ้ตรงบันบะ
โอ้บันตรอยให้หนู สนามสนาม
อนุรักษ์
หมานหมาน
มันสู้มีหน่อย
ผู้ใดจะได้ปลาคอใหญ่เนาะพี่น้องมื้อนี้
อยู่มื้อนี้ ที่จับอุ้ม นั่นตัวใหญ่
มาพี่น้องครับผมน้ำแห้งแล้วครับพี่น้อง ผู้ใดมีแหก็เอาแหมาลงครับโอ้โห
มีแหกับสีลงแล้ว
<laughs> ผู้ใดมีแหมีสวิงก็ลงได้ครับพี่น้องมา เอาละครับเริ่มต้นแล้วครับผม น้ำแห้งแล้วครับ จักปีแล้วครับบริลอก
โอ้
โอ้10 ปีครับบริลอกแล้วครับผมนี่ครับผม ได้ตัวใหญ่ให้พ่อผู้ใหญ่ก่อนนะครับเด้อมื้อนี้ มาถาเบิ่งครับว่าไผสิได้ปลาคอใหญ่ก่อนครับพี่น้องมื้อนี้ ฮะ ปู่กับแม่พามาจอบ ผมก็มีแหนะเอามาใส่ซะบ่
มีอย่าง
เนาะ
ใส่จักตัวสองตัวก็แล้วเร็ว
แล้วแรง โอ้ โอ้หนูตาทอนแต่ดะดูตรอบหนู สงสัย ดักเลย ดักทางเลย มาเบิ่งมืออาชีพมืออาชีพบ้านแหครับ ตาโชว์จากบาทเนี่ย นี่บ่อนเนี่ย เอาของแท้ครับพี่น้องน้ำแห้งแล้วครับผม ชาวบ้านกำลัง ลงกันเลยครับ บ่ว่าสิเป็นสวิงแห จอบปลาบ่อนปลาใหญ่ครับผม นี่ ตั้งพี่ก็หลายครับ หอยก็มี <laughs> เอาละผ่านแตงไทยก็มีครับมีสวิงมาครับผม น้ำแห้งแล้วครับผมมาเลยครับผมพิกัดบ้านตาเซ็ตครับพี่น้องมา นี่ แล้วครับตาทอดยังตะบุญครับผม เสี้ยนแหมาแล้วครับเสี้ยนแหมาแล้ว ตอนนี้กำลังจดจดจ้องจ้องปลาสิจอบปลาบ้อนครับผม เอ้า วานดิไม่มีตากล้องสิ นี่ เยโมเยโมอ่ะสนาย
นี่รอกินกับลุงกิตก็พอแล้ว
นี่
มีได้ไงครับ บ้าที่หรือก็ ปล่อยติดละ
<laughs> กำลังจอบปลาบ่อนอยู่ ตาเจ้าตะวะ
បងអាត្រេកតង់ឡូ
ทาปลาบ่อนบ่
โอ้ยเขากูใคร อันจังคอยบังสำเนียงโอ้ยน้อง บ้านหน้าก็ยังไงเจ้าที่เราติดมาพวง
มา เอาตาท่อนลงแล้วบ่เนี่ย
តែវាគិតវានៅទីនឹងថ នថ
นี่หัวทานโนตไร
នួយនៅថនៅសម្រាប់នោះ
ย่านนี่มันอยู่แถวนี้เลยนะบางยานี่แหละ ได้แหมาแล้วบ่
บ่แล้วแม่นคนบ้านแหเด้อ จำสว่าของกี้เอากินน้ำอ่ะก็สว่าของกี้ เก่งมาไปทอยหน่อย
ចាំว่าไหนเต้าพี่กัน
บารอโทมออ้อยแตรสลาโล
อ๋อลวกนี่บอกกี่ยถือผักสมบ่ค่ะ นี่มันอยู่ในหญ้านี่แหละ
นาบันจื้อเอง เมื่อละ นู่นู่นู่ ได้ปลาคออีก คนหาปลาก็หาปลา เรามาดูท่านผู้ชมกัน
ถ่ายอะไรไม่รู้ติ
ถ่ายบรรยากาศเอาไว้ดูไง
ตอนนี้
ลง YouTube
ตอนนี้ร้อน
ท่านผู้ชมเยอะมากจ้ะ
เครื่องนี้วันนี้ นึกได้แล้วครับบ๊ายบายแล้ว
โอ้ยจะมือ ของเรียงบ้านแต่
นึกได้บ๊ายบาย
ปั๊บเลยหน้ามา โตลงไหมเนาะ
รัวน่าจะคิดว่ากันไปแล้วมาข้างในไกล อะไรอ่ะข้างแค่นี้เนาะ
จอมนะบัง
ไอ้อาเป็นผู้จอมทุกโน้ไหมเนาะ